ไหนมาชิมมึงดูชิมมึงดู มาชิมมึงดู
เบิดเลยของฝากกู
ปาด
อื
หน่วยต่าง
มฮะ
หากกินได้น่ะ
อยากกินแตงโมป่ะ
ครับ
อ่า
ใส่มีด
บ่มีแล้ว
มีดไหม
ทุบเอาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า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 ผมมีวิธี
สูตรใดสูตรใด
ผมมีวิธีนี่นี่นี่
อ้าว
นี่เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้นี่เออเดี๋ยวจัดให้
แม่นบ่
<laughs> นี่แม่โคว่ะนี่สิมันจะขึ้นยากนะว่าซ้ำอยากกินแตงโมบ่ฮะ วาง ฮะ
เอามีดป่ะ
บ่แล้วไปใส่มีดวางวางวาง นี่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  อ้า นี่ มันต้องแบบนี้
โอ้บักงามเลยเจ็บจังเลยเว้ย
กินได้เด้นะกินได้เด้ เออนั่นเห็นว่า
อืม
ไหนมาชิมมึงดูชิมมึงดู มาชิมมึงดู
เบิดเลยของฝากกู
ปาดหน่วยต่างหาก
อืมอ่ะมันก็แซ่บด้วยล่ะ
ใหญ่เสียดายใหญ่เสียดายเงิน
เนี่ย อืม